เฮ้ทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ Saas Fee กันต่อ เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องสกีรีสอร์ทและธารน้ำแข็งสวยใน Switzerland นอกจากจะเป็นสวรรค์ของนักสกีแล้ว รู้ไหมว่าที่นี่คือบ้านของนักสกีคนแรกของ Switzerland เลยนะ และไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นบาทหลวง โยฮัน โยเซฟ อิมเซง โดยย้อนกลับไปเมื่อปี 1849 ตอนนั้นหิมะตกหนักมาก จนเส้นทางไปหมู่บ้านซาสตรุนถูกตัดขาดเลย แต่คุณพ่ออิมเซงทราบว่าชายคนหนึ่งกำลังจะเสียชีวิต ท่านต้องรีบไปประกอบพิธีศีลมหาสนิทครั้งสุดท้ายให้ชายคนนี้ ด้วยความจำเป็น ท่านเลยเอาแผ่นไม้มาผูกกับรองเท้า แล้วไถลคล้ายสกีในปัจจุบันเนี่ยค่ะ ลงไปหมู่บ้าน ซาสทุนจึงกลายเป็นนักสกีคนแรกของ Switzerland
เราไปที่โบสถ์กลางหมู่บ้านกัน โบสถ์สวย ตรงนี้มีรูปปั้นของท่านอยู่ที่นี่ด้วยนะ อย่าลืมแวะไปถ่ายรูปเพื่อระลึกถึงท่านกันนะ ที่นี่ยังมีอะไรให้ทึ่งอีกเพียบเลยนะ อย่างเช่น เมโทรอัลพิน รถไฟฟ้าใต้ดินที่สูงที่สุดในโลก หรือจะเป็นภัตตาคารหมุนได้ที่สูงที่สุดในโลกอัลลาลิน แต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะฝนตกหนัก เอาภาพหมู่บ้านมาฝากแทนแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
Bye bye.